ข่าวของเธอคนนี้นะครับอย่างสาวสวยมากความสามารถอย่างแต้วณฐพรนะที่ก่อนหน้านี้นะครับเธอนะครับได้ลงรูปแบบแซ่บๆนะครับที่บอกเลยว่าวิวเห็นชุดชั้นในสีขาวลายลูกไม้นะครับมีการถ่ายแบบเกิดขึ้นแล้วก็มีการลงภาพออกไปนะคือแฟนคลับฮือฮาหนักมากแล้วก็ภาพนี้นะครับที่บอกว่ามีแบบว่าแฟนคลับเนี่ย เซ็กซี่มากว่ารูปนี้คือเซ็กซี่มากใช่ไหมแต่ล่าสุดเนี่ยเห็นว่าลบไปแล้วคุณผู้ชมก็ไม่รู้ว่าสาเหตุที่การลบเนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะครับมีโอกาสเจอสาวแต้วนะครับนอกจากจะถามประเด็นนี้แล้วนะก็ไปถามความรู้สึกกันหน่อยนะครับพูดถึง
อืม
moment หลังจากที่แฟนหนุ่มนะครับไฮโซในนะคุกเข่าขอแต่งงานนะมี moment แบบว่ารู้ตัวบ้างหรือเปล่าว่าวันนั้นจะมีการเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นนะครับรวมไปถึงนะครับไปถามฤกษ์แต่งนะครับจะมีไหมในปีนี้หรือว่าปีหน้านะครับไปฟังสาวแต้วนะครับเปิดใจทุกประเด็นดีกว่าครับ
ก็ไม่ได้โดนหลอกล่ออะไรขนาดนั้น เพียงแต่ว่า มีการบอกว่าจะมีการจัดการดินเนอร์มีดินเนอร์ของเพื่อนตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งก็มีคุณแม่ที่แบบว่าถูกเชิญแล้วก็พี่อะไรเงี้ยครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เตรียมการไปเพื่อจะไปงานนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะไปถึงงานนั้นก็มีการแบบไป base ที่บ้านของปนาย ที่ของครอบครัวที่ก็เคยมีโอกาสไปอยู่แล้วเป็นบ้านที่เขาใหญ่ค่ะ ใช่ก็ไปถึงปุ๊บก็ มีการแบบว่าชวนกันว่าเดี๋ยวไปปิกนิกกันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นช่วง moment ก่อนที่เราจะไป วิมเบิลดันหมายถึงไปดูวิมเบิลดันกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเอากิมมิกนั้นน่ะเหมือนมาแบบบอกว่าอุ้ยเดี๋ยวเราจะไปวิมเบิลดันเราซ้อมกันก่อนไหม แล้วก็แบบอุ้ยเมื่อเช้าเราเพิ่งดูเองก็เลยแบบอ่ะผสมลงเป็นเรื่องเป็นราวประติดประต่อดูแบบว่าโอเคน่าเชื่อน่าเชื่อโอเคเราก็เลยแบบสรุปก็คืออ่ะก็เป็นแมตช์นั้นที่ไปปิกนิกแล้วก็ไปอีกแมตช์หนึ่งก็เป็นการถูกเซอร์ไพรส์ตอนปิกนิกตกใจสิใครก็ตกใจตกใจเราจำได้ว่าเราแค่พูดว่าจริงเหรอจริงเหรอจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราก็ยังคิดว่าไม่น่ามีใครแบบเซอร์ไพรส์อะไรเราได้สำเร็จอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาแบบทำสำเร็จเขาก็บอกว่าเขารู้ว่าเราเหมือนเป็นคนแบบรักครอบครัวมากๆอะไรเงี้ยแล้วก็คิดว่า moment สำคัญอย่างเงี้ยเขาอยากให้มีคนที่เรารักอยู่รอบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเป็นสถานที่ที่แบบเคยไปแล้วก็เป็นที่ที่คุณแม่พี่สาวครอบครัวเพื่อนทุกคนสามารถแบบไปรวมตัวกันได้ ก่อน say yes พูดว่าจริงเหรอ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 แล้วก็ค่อย ใช่ใช่ใช่ความคืบหน้าก็มีกำหนดวันแล้วว่าจะเป็นประมาณ มกราใช่ใช่ก็มีแบบ planner ที่คิดว่าน่าจะแบ่งเบา หลาย ๆ อย่างไปได้เยอะอะไรเงี้ย เอาที่ตั้งใจอ่ะตั้งใจคือเรียบง่าย แต่ก็คงเป็นเรียบง่ายแบบที่เป็นแบบเรา เพราะเหมือนเขาจะพูดว่าแต้วแต้วทำเลยแต้วตัดสินใจเลยอะไรเงี้ย แต่ว่าแต้วเองแต้วก็รู้สึกว่าพอมันเป็นงานของคนสองคนน่ะ เราก็อยากให้ใช่เหมือนแบบทั้งคู่รู้สึกว่าเอ้ยมีส่วนร่วมในการทำให้มันเกิดขึ้นแล้วมาจากความเป็นตัวตนของเราทั้งคู่อะไรเงี้ยก็เป็นงานวันเดียวกันไปเลยค่ะ ล่าสุดเป็นแบบนั้นค่ะ คอนเซปต์คือไม่ได้มีคอนเซปต์อะไรมากมายเลยแล้วเราก็ชอบชื่นชอบในผลงานของช่างภาพคนนี้อยู่แล้วฟางอะไรอย่างเงี้ยก็เลยชวนกันมาถ่ายแล้วก็ส่ง reference กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งไอเดียของ reference มันก็จะเป็นเหมือนกันแบบว่า ปาร์ตี้อยู่ในโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้คิดหนักขนาดนั้นเพราะว่าในมุมมองของแต้วเองอะแต้วมองว่าแต้วก็เคยใส่ถ่ายแบบชุดว่ายน้ำอยู่แล้วเพราะเราก็ทำแบรนด์ออกกำลังกายที่ขายชุดออกกำลังกายที่แบบเป็นแบบswim and sweat อ๋อขอบคุณพี่หอมค่ะที่ช่วยปกป้องไม่เห็นเลยรู้ป่ะไม่เห็นว่าใช่ใช่ใช่เห็นว่ามีข่าวก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องแบบโทรมหรือเปล่าเพราะเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าโทรมเพราะถ้าโทรมเราคงไม่ลงอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราสวยของเราแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะพอดีคุณแม่ไม่ค่อย happy ใช่เพราะว่าด้วยการตัดสินใจของเราเองอะเราก็มองว่ามันแบบไม่ได้โป๊ไปกว่าชุดว่ายน้ำน่าจะไม่มีใน IG เราแม่น่าจะ happy กว่า ก็เลยแบบโอเคค่ะถ้าเป็นความสุขของแม่ใช่เขาก็มองถึงความเหมาะสมแหละมันก็เป็นเรื่องของแบบ ภาพลักษณ์ของเราด้วยก็เลยเราก็โอเคเข้าใจไม่ค่ะไม่มีอะไรไม่มีอะไรชิลๆ
นะครับสาวแต้วนะครับพูดถึงประเด็นนี้ครับที่บอกเลยว่ากับรูปสุดเซ็กซี่นะครับกับชุดชั้นในสีขาวนะครับที่เป็นประเด็นที่ก่อนหน้านี้ก็คือสาวต้นหอมนะครับมาแบบว่ามาออกลงโต้ที่บอกว่าโทรมไปหรือเปล่านะครับซึ่งสาวแต้วบอกว่าที่ลงรูปนี้เธอบอกว่าเธอไม่โทรมนะถ้าโทรมไม่ลงนะก็จริงนะแล้วพูดถึงประเด็นที่บอกว่ารูปนี้นะครับก็คือเป็นรูปที่แบบว่าอาจจะเซ็กซี่จริงๆแต่ก่อนหน้านี้เธอก็เคยถ่ายรูปชุดว่ายน้ำมาแล้วรูปนี้คือเป็นแบบว่าชื่นชอบก็เลยลงนะครับแต่ว่าภาพนี้นะครับได้ลบไปแล้วเพราะว่าคุณแม่ไม่ปลื้มก็เข้าใจแต่ว่าบางทีคุณแม่ก็เป็นห่วงลูกสาวนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าภาพนี้คือเซ็กซี่จริงๆนะครับแล้วก็ไม่โทรมนะครับแต้วเขาสวยอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมส่วนอีกหนึ่งประเด็นนะครับแล้วก็พูดถึงพี่ต้นหอม
จ้ะ อืม จ้ะ อืม จริง อืม
ที่บอกว่ามาออกลงโต้บอกว่าก็เห็นข่าวแต่ยังไม่เห็นคอมเมนต์นะครับแต่ว่าขอบคุณด้วยนะที่ออกมาแบบว่าปกป้องนะครับมาพูดถึงเรื่องดีๆกันบ้างคือเรื่องราวของการแต่งงานใช่ไหมสาวแต้วบอกว่าพูดถึง
จ้ะ
moment ก่อนย้อนไปที่คุกเข่าขอแต่งงานใช่ไหมเธอเขาบอกว่าเป็นการเซอร์ไพรส์สำเร็จนะครับเพราะว่าไฮโซไนทำสำเร็จนะเพราะปกติเธอต้องรู้นะแต่นี่คือว่าไม่รู้นะมีการนับรวมตัวของคุณแม่แล้วก็พี่สาวแล้วก็เพื่อนๆนะครับมาร่วมเป็นสักขีพยานนะครับรวมไปถึงประเด็นที่แบบว่าเขาถามว่า
อืม
moment วันนั้นเป็นไงบ้างสาวแต้วบอกว่าที่จำได้บอกว่าจริงเหรอจริงเหรอจริงเหรอแล้วก็ตกลงแต่งงานนะครับน่ารักนะคู่นี้ส่วนฤกษ์นะครับแต้วมองว่าน่าจะเป็นแบบว่าต้นปีหน้าคือประมาณมกราคมแล้วก็ต้องรอติดตามนะจัดแบบว่าอยากจะแบบเรียบง่ายเชื่อแบบว่า
เออ
เรียบง่ายอะแต่อย่างที่บอกไปว่าระดับแต้วก็อยากให้มีแบบว่างานหวานๆงานยักษ์อะแต่สมราคาแต่เราก็เข้าใจแหละว่าอย่างที่บอกไปว่าสมัยนี้คืออยากแต่งงานคืออยากแบบว่าให้มี พร้อมหน้าการเพื่อนฝูงเนี่ยครับมารวมตัวกันนะครับเนี่ยก็รอแล้วกันว่าสุดท้ายจะเป็นธีมไหนอะไรยังไงแล้วก็วันนะจะเคาะเป็นวันที่เท่าไหร่นะครับก็รอติดตามกันได้นะครับแต่คู่นี้เขาน่ารักนะเหมาะสมสวยหล่อแล้วก็หน้าเหมือนกันนะครับคุณแม่ก็คือแบบว่ามีความสุขเห็นลูกสาวมีความสุขนะครับแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับสาวแต้วด้วยนะได้ฤกษ์เมื่อไหร่ก็อย่าลืมบอกเรานะเราพร้อมจะไปรับช่อดอกไม้
จริงหรือเปล่าแม่จะตัดชุดหรอ
ถ้าเขาบอกว่าอยากให้เราไปแล้วก็ ร่วมแสดงความยินดีได้ ยังไงก็รอนะครับ
<laughs> ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่ารักมากๆเลยนะคะทุกคนค่ะพูดถึงเรื่องรูปหน่อยแม่เอาจริงๆเวลาเราจะลงรูปอะสักรูปหนึ่งอะเราต้องเช็คแล้วเช็คอีกปะ
ใช่เราต้องเช็คว่าใช่
ว่ามันดีไหมว่ามันโอเคหรือเปล่าอะ
ใช่ครับต้องเช็คบอกว่ารูปนี้สวยไหมบางทีอาจจะบอกว่าส่งไปให้เพื่อนดูว่าได้ไหมหรือไม่ให้แต่งให้หน่อย
ถูกต้องไหม ใช่ไหมทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นแล้วคุณจงมั่นใจเถอะว่ารูปที่แบบแต่ละคนน่ะลงกันมาเนี่ยเขาตั้งอกตั้งใจเลือกมาแล้วนะคะไม่ทำให้ตัวเองแบบดูไม่ดีแน่นอน
ครับ
เราก็ต้องสวยหล่อถูกต้องไหมแม
ใช่
่ งั้นเดี๋ยวลงรูปแม่หน่อย
จ้า
<laughs> ลงไม่ได้ลงในโซเชียลส่วนตัวนะลงในดาราเดลี่
เดี๋ยว เดี๋ยวคนมาเม้นแบบว่าเต็มเลย
<laughs> ชม
ชม